คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรนะคะวันนี้ มาคุยกันใน topic ที่ว่าจะปลดหนี้ได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวไม่ให้เลือก3กองนะ ขออนุญาตเลือกเป็นตัวแทนหน้าไพ่แล้วกันนะ1 2 แล้วก็3นะคะ มี3กอง1 2 และ3หลับตาตั้งจิตเป็นสมาธิตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุด นะคะ ในหัวข้อจะปลดหนี้ได้ไหมนะคะจากนั้นค่อยๆลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองที่ดึงดูดใจคุณมากที่สุด บางคนอาจจะมากกว่า1กอง บางคนที่สับสนให้ฟังคำนายมากกว่า1กองได้เลยนะ ใครยังเลือกไม่ได้กดพอส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังคำนายกันเลยค่ะ เริ่มจาก กองที่1ก่อนนะ กองที่1คือกองนี้นะ เดี๋ยวจะสับสน เอามาเรียงกันก่อน มาดูกันว่าคนที่เลือกกองที่1จะปลดหนี้ได้หรือเปล่าเนาะ ดูจากพลังงานตอนนี้คนที่เลือกกองนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความรู้สึกว่าอาจจะต้องการในเรื่องของเงินทองจำนวนมากๆเนาะแต่ต้องบอกเลยส่วนหนึ่งคือต้องบอกว่าคุณอาจจะต้องดูแลช่วยเหลือครอบครัวนะเป็นกำลังหลักของบ้านก็เป็นไปได้นะที่จะต้องหาเงินหาทองช่วยเหลือครอบครัวเลี้ยงดูครอบครัวพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนโหลนอะไรต่างๆเป็นคนสำคัญที่จะต้องดูแลสิ่งเหล่านี้นะคะเป็นคนที่ ดูแลสิ่งเหล่านี้และที่สำคัญที่สุดไม่แน่ใจว่าคนที่เลือกกองนี้เนี่ย เป็นคนที่บูชาพระแม่ลักษมีด้วยหรือเปล่านะถ้าใช่ก็เป็นไปได้ว่าต้องบอกว่าท่านก็ปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณอยู่นะและท่านก็ช่วยอำนวยอวยชัยให้คุณอยู่ให้คุณสามารถที่จะปลดหนี้ได้นะคะ ให้คุณสามารถมีโอกาสดีๆนะคะที่จะปลดหนี้นะมีเงินมีทองมีทรัพย์สินเงินทองมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะมีโอกาสที่จะมี เงินมีทองให้สามารถปลดหนี้ได้นะ บางคนอาจจะทุกวันอาจจะขอพรพระแม่ลักษมีก็เป็นไปได้เนาะ นะดูจากพลังงานต้องบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ย คุณน่าจะเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกของใครหลายๆคนเลยที่ คอยช่วยเหลือคนนู้นคนนี้คนนั้นนะก็เพราะว่า เป็นห่วงเป็นใยทุกคนนะเป็นคนชอบช่วยเหลือมีน้ำจิตน้ำใจที่ดีชอบช่วยเหลือผู้คนชอบช่วยเหลือทุกๆคนเลยนะ มันก็เลยทำให้คุณอ่ะวิตกกังวลนิดนึงนะว่าคุณจะทำได้ไหมมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเลยคุณอยากจะช่วยทุกคน ไปหมดเลยอะนะคะ ถามว่าจะปลดหนี้ได้หรือเปล่าเอามาดูกันเลย ดูจากพลังงานต้องบอกว่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้เพราะคุณตั้งใจนะคุณตั้งใจมากๆแล้วคุณก็จริงจังมากๆด้วยนะคะกับการ หาเงินหาทองนะทำมาหากินคุณตั้งใจมากๆมีโอกาสมากๆว่าคุณจะปลดหนี้ได้นะ มีโอกาสจริงๆแหละนะแล้วต้องบอกว่าช่วงเวลานี้นะคุณวาจาศักดิ์สิทธิ์นะคุณวาจาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ความคิดของคุณก็ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยให้พูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้นะพูดอวยพรตัวเองนะอวยพรให้ตัวเองมีสิ่งดีๆอวยพรให้ตัวเองทำได้อวยพรให้ตัวเองปลดหนี้ได้อย่าบ่นนะบ่นแล้วมันจะทำให้มันเข้าตัวเพราะฉะนั้นแล้วพูดดีคิดดีทำดีเข้าไว้มีโอกาสเหลือเกินมีเกณฑ์เหลือเกินว่าคุณจะปลดหนี้ได้นะสำหรับคนที่เลือกกองที่1นั่นเองนะคะ อ่ะต่อมาค่ะคนที่เลือกกองที่2มาดูกันว่าคุณจะปลดหนี้ได้หรือเปล่านะคะ คนที่เลือกกองนี้นะ จะปลดหนี้ได้ไหม เหมือนตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะ คอนเซนเทรตกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ มีความเครียดมีความกังวลนะคะ แล้วก็แต่ต้องบอกคุณเป้าหมายชัดเจนนะเหมือนคุณรู้ว่าคุณจะต้องการอะไรแล้วคุณก็มุ่งไปที่เป้าหมายคุณไม่วอกแวกนะคะถามว่าจะปลดหนี้ได้หรือเปล่าต้องบอกว่าดูจากพลังงานแล้วเนี่ยมีโอกาสมากๆว่าคุณจะปลดหนี้ได้ต้องบอกว่าคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวด้วยนะมันเหมือนกับว่าคุณมีคนคอยช่วยเหลือ support นะคุณมีคนคอยช่วยเหลือ support จริงๆมันทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะสามารถปลดหนี้ได้จาก ความพยายามของคุณความมุ่งมั่นของคุณนะความตั้งใจจริงของคุณและรวมไปถึงว่าคุณมีกัลยาณมิตรที่ดีมีคนดีๆที่คอย support ช่วยเหลือทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้นั่นเองนะคะอ่ะสุดท้ายค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะมาดูกันว่าคนที่เลือกกองที่3มีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้หรือเปล่านะกองที่3นะคะ ดูจากพลังงานคนที่เลือกกองนี้มีความเครียดสูงเหมือนกันนะเครียดคิดมากคิดเยอะคิดหนักนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณต้องดูแลหลายสิ่งหลายอย่างดูคุณมีความกังวลมากอ่ะมีความกังวลมากๆเลยนะว่าจะปลดหนี้ได้หรือเปล่ามีความไม่สบายใจคือ ทำตัวไม่ถูกไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะหาหนทางยังไงมีความกังวลใจตรงนี้ด้วยนะหาหนทางไม่ออกไม่เจอนะคะจะปลดหนี้ได้ไหม ดูจากพลังงานต้องบอกว่ามีโอกาสนะ มีโอกาสแต่อย่าย่อท้อไปก่อนนะอย่าย่อท้อไปก่อนนะให้มีกำลังใจให้กับตัวเองเสมอนะเนี่ยมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้หรือบางครั้งบางทีต้องบอกว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนนะเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่นะที่อยู่รอบตัวคุณอาจจะผลักดันช่วยเหลือสนับสนุนคุณนะหรืออาจจะ มีการให้ความช่วยเหลืออะไรบางอย่างทำให้คุณสามารถปลดหนี้ได้หรือผ่อนผันมันไปได้หรืออาจจะช่วยให้คุณปลดหนี้บางก้อนได้ไปสู่อีกจุดหนึ่งแล้วก็ทำให้หนี้มันเคลียร์หรือว่าสะสางไปได้ทีละเปลาะทีละเปลาะนะต้องบอกว่าดูจากพลังงานเนี่ยขอให้มีกำลังใจดีๆมีพลังกายพลังใจที่เข้มแข็งคุณมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้อยู่แล้วนะแล้วก็ต้องบอกว่า มีดวงผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะปลดหนี้ได้ตามที่คุณปรารถนาตามที่คุณมุ่งหมายตามที่คุณตั้งใจนะมีโอกาสที่จะสมหวังสำเร็จนะขอแค่อย่าถอดใจไปก่อนขอแค่อย่าคิดมากหรือกังวลเกินไปก่อนขอแค่มีกำลังใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองให้มากพอมีโอกาสที่จะปลดหนี้ได้นะคะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะสำหรับคนที่ เลือกมาดูคลิปนี้กับ topic จะปลดหนี้ได้ไหมนะคะ ใครที่รับคำทำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับคำทำนายของคุณนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย